ขีดขีดขีด สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงรถยนต์ SUV ยอดนิยมรุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในเกือบทุกมิติ และยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของอนาคตในโลกยานยนต์ นั่นคือ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่เพียงแค่การปรับหน้าตาให้ทันสมัยขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปฏิวัติด้านเทคโนโลยี วิศวกรรมและแนวคิดในการออกแบบที่ก้าวล้ำอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอกที่สะกดทุกสายตา Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมแนวนอนขนาดใหญ่ ผสมผสานกับไฟหน้าเลดอัจฉริยะที่สามารถปรับองศาและระดับความสว่างได้โดยอัตโนมัติตามสภาพแสงและการเลี้ยวของพวงมาลัย นอกจากนี้ยังมีไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบใหม่ให้มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ตัวรถมีความยาวและความกว้างเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้ดูสง่างามและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม พร้อมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วที่ให้ทั้งความโดดเด่นและประสิทธิภาพด้านการยึดเกาะถนน ใต้ฝากระโปรงของ CR-V ใหม่นี้ซ่อนขุมพลังที่น่าสนใจไว้อย่างมาก โดยมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีในรอบเครื่องยนต์ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง และอีกทางเลือกคือรุ่นไฮบริด E HEV ซึ่งใช้เครื่องยนต์ Atkinson Cycle ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดในระดับสูงสุด ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลแต่ไม่สูญเสียอารมณ์ในการขับขี่ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถกระจายแรงขับเคลื่อนไปยังล้อแต่ละข้างได้ตามสถานการณ์จริง เพิ่มความมั่นใจในการขับผ่านพื้นผิวลื่นหรือทางวิบาก เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับความหรูหราแบบมีระดับที่เหนือความคาดหมาย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงที่ผ่านการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้รองรับกับสรีระผู้โดยสารได้ทุกช่วงการเดินทาง คอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch และแผงตกแต่งลายไม้หรือเมทัลลิกแล้วแต่รุ่น เบาะหลังสามารถปรับเอนได้ และมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกของเบาะแถวที่ สาม ในบางรุ่นย่อย เพื่อรองรับครอบครัวใหญ่หรือผู้โดยสารจำนวนมาก ระบบ Infotainment ในรุ่นนี้ก็ถือว่าล้ำสมัยและใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาด เก้า นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ โดยไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะ อีกทั้งยังมีระบบเสียงรอบทิศทางจากลำโพง Bose ที่ให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความบันเทิงระหว่างเดินทาง หนึ่งในจุดแข็งที่ Honda ภูมิใจเสนอใน CR-V สองพันยี่สิบหก ก็คือเทคโนโลยี Honda Connect ซึ่งทำให้รถคันนี้ไม่ต่างจาก Smart Device เคลื่อนที่ คุณสามารถตรวจสอบสถานะรถเปิดแอร์ล่วงหน้าหรือล็อกรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกพฤติกรรมการขับขี่ วิเคราะห์การใช้พลังงาน และแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาบำรุงรักษาได้อีกด้วย ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต้องยอมรับว่า Honda ไม่เคยหยุดพัฒนา CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Honda SENSING Generation ล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ทำงานได้แม้กระทั่งในสภาพจราจรหนาแน่น และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ใช้กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ในการคำนวณทิศทางและระยะห่างอย่างแม่นยำ พูดถึงราคากันบ้างรุ่นเริ่มต้นของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซินขับเคลื่อนล้อหน้า และไต่ระดับขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทในรุ่นไฮบริดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Toyota RAV สี่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือแม้แต่ Nissan X-Trail ที่ต่างก็ชูจุดขายด้านเทคโนโลยีและความประหยัดเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้ CR-V ยังคงครองใจผู้บริโภคไทยมาอย่างยาวนาน ก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ความทนทานของตัวรถและเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ท้ายที่สุดแล้ว Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์สำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นคู่หูที่เข้าใจความต้องการของผู้ขับขี่ทุกคนได้อย่างลึกซึ้ง มันผสมผสานระหว่างความล้ำยุคความปลอดภัย และความสะดวกสบายไว้ในคันเดียวเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่พร้อมรับมือกับทุกบทบาทของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางประจำวัน การพาครอบครัวออกทริปหรือการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังชั่งใจว่าควรเลือกรถรุ่นไหนในกลุ่ม SUV ขนาดกลาง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโฉมใหม่นี้ ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ